ตอนนี้เหมือนว่าแมนยูรุกคืบมากๆเลยนะครับแมนยูพร้อมยื่นข้อเสนอระดับ หกสิบห้า ล้านปอนด์ครับจะฉีกสัญญาดิโอโก้คอสตามาเฝ้าหลุมผีนะครับมาตามกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากอาโบล่าครับสื่อจากโปรตุเกสเลยรายงานบอกว่าแมนยูปีศาจแดงเนี่ยพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาระดับ หกสิบห้า ล้านปอนด์ครับเพื่อจะคว้าตัวดิโอโก้คอสตาครับนายประตูของ เอฟ ซี ปอร์โตในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้คือดูเหมือนว่าคอสตาเองจะโบกมือลาแฟนบอลของสโมสรแล้วนะครับเมื่อพวกเขาพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกานะครับในเกมสุดท้ายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แล้วรายงานก็บอกว่าตอนนี้ ดิโอโก้คอสตาเนี่ยพร้อมย้ายมาเล่นในอังกฤษแล้วและแมนยูยินดีจ่ายค่าฉีกสัญญาของเขาด้วยจะบอกว่านายประตูอย่างดิโอโก้คอสตาคนนี้เขามีจอร์จเมนเดสครับเป็นเอเย่นของเขาและอาจจะช่วยให้การย้ายทีมเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นแถมเขายังมีเพื่อนร่วมชาติอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วก็ดิโอโก้ดาโลช่วยปรับตัวอีกด้วย ดิโอโก้คอสตาคนนี้เก็บได้ถึง สิบหก คลีนชีทจาก สามสิบสาม เกมในลีกฤดูกาลนี้เสียไป ยี่สิบสอง ประตูครับซึ่งเป็นสถิติเกมรับที่ดีที่สุดอันดับสองของลีกเลยรองจากเบนฟิก้าที่เสียไปแค่ ยี่สิบ ประตูนะครับ กุนซือแมนยูอย่างเชนฮากเองก็เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าเขาไม่ได้การันตีตำแหน่งของดาบิด เดเคอาว่าเป็นมือหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้าซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงการเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาและดิโอโก้คอสตาคือหนึ่งในเป้าหมายนั้นด้วยนะครับโอ้โหต้องมาตามครับว่าอนาคตของลามาเดเคอาจะเป็นยังไงต่อไปรวมถึงการที่ดิโอโก้คอสตาจะย้ายมาที่แมนยูจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับต้องมาตามเพราะว่าแมนยูพร้อมยื่นข้อเสนอระดับ หกสิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวสูงเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่สูงนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับนายประตูคนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม